ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองเรียนวิธีการจูนโปรแกรม Energy Reform แบบง่ายๆกันดูนะครับ รถยนต์คันนี้เป็นรถยนต์ Toyota Camry นะครับ New Camry เครื่องยนต์ 2,400 cc นะครับ ติดตั้งชุดหัวฉีด Energy Reform รุ่น Advanced OBD นะครับ เบื้องต้นนะครับ หลังจากที่เราเสียบสายจูนเรียบร้อยแล้ว เราจะมาเปิดโปรแกรม Energy Reform ขึ้นมานะครับ ครับ โปรแกรมจูน Energy Reform เวอร์ชันใหม่ล่าสุดจะเป็นเวอร์ชัน 6.0.9 นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของ Energy Reform ได้นะครับ หลังจากที่เราเปิดโปรแกรมจูนขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้โปรแกรมได้เชื่อมต่อกับระบบกล่อง ECU เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราไปที่ การปรับตั้งค่านะครับ คลิกเข้าไปในหน้าปรับตั้งค่านะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในหน้าปรับตั้งค่าแล้ว ให้เรากดล้างข้อมูลทั้งหมด ECU ก่อนนะครับ เพื่อการติดตั้งครั้งแรกที่สมบูรณ์นะครับ ครับ เมื่อเรากดล้างข้อมูลใน ECU นะครับ จะมีเสียงบัซเซิลร้องเตือนที่ Auto Switch นะครับ ให้เรากดปุ่มไป1ครั้งนะครับ ครับ ตอนนี้โปรแกรมก็ เริ่มที่จะพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเข้ามาที่การเลือกเชื้อเพลิงนะครับ โดยเลือกเชื้อเพลิงเป็นตามที่เราใช้งานนะครับ รถยนต์คันนี้เป็นเชื้อเพลิง LPG นะครับ เราก็เลือกไปที่เชื้อเพลิง LPG นะครับ ระบบการฉีดนะครับของเครื่องยนต์นะครับ ให้เลือกตามระบบที่เครื่องยนต์นั้นๆเป็นนะครับ ก็คือเครื่องยนต์รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะเป็นการฉีดแบบตามระดับหมดนะครับ นะฮะ รางหัวฉีดก๊าซนะครับ รถยนต์คันนี้เป็นรุ่น Advanced OBD นะครับ ให้เลือกไปที่รางหัวฉีด i+ นะครับ สำหรับแรงดันไฟฟ้านะครับ ก็คือชนิดของสัญญาณวัดรอบนะครับ นะฮะรถยนต์คันนี้นะครับ เป็นแรงดันไฟฟ้าแบบ 5 โวลต์นะครับ นะฮะระบบสัญญาณวัดรอบจะเป็นชนิดคอยเดี่ยวนะครับ ระบบการจุดระเบิดของเครื่องยนต์คันนี้เป็นคอยเดี่ยวนะครับ เราก็เลือกไปที่คอยเดี่ยว จะสังเกตได้ว่าจากที่เรา เลือกค่าต่างๆมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยวัดรอบสัญญาณวัดรอบขึ้นแล้วนะครับ นะฮะก็สังเกตดูว่าสัญญาณวัดรอบตรงกับที่ หน้าปัดรถยนต์หรือไม่นะครับนะตอนนี้รอบอยู่600กว่าก็ค่อนข้างตรงนะครับ หลังจากนั้นนะครับจำนวนสูบนะฮะ เนื่องจากคันนี้เป็น4สูบเราก็เลือกไว้ที่4สูบนะครับ นะฮะแรงดันหม้อต้มนะฮะเดี๋ยวเราจะลองเข้าแก๊สดูแล้วลองเปลี่ยน แรงดันหม้อต้มให้ตาม ความเป็นจริงนะครับ นะครับตอนนี้เข้าแก๊สแล้วนะครับรถยนต์บางคันนะครับเมื่อเข้าแก๊สครั้งแรกอาจจะดับนะครับอาจจะต้องเร่งรอบเครื่องยนต์เลี้ยงไว้นิดนึงนะครับคราวนี้แก๊สนะฮะแรงดันที่เกิดขึ้นประมาณ 1.37 บาร์นะครับเราจะใส่ให้ใกล้เคียงนะครับเราอาจจะใส่ไปที่ 1.35 นะครับ หลังจากนั้นนะครับรูปแบบการเข้าก๊าซนะครับ เราสามารถเลือกได้เป็นเหยียบคันเร่งเข้าหรือถอนคันเร่งเข้านะครับ รอบเครื่องยนต์ที่เราจะให้สลับเชื้อเพลิงนะครับก็ประมาณ 1,600 รอบนี่ถือว่าเหมาะสมนะครับ หรือการเหลื่อมล้ำเวลาสลับเชื้อเพลิงนะครับเรายังไม่จำเป็นที่ต้องใส่นะครับเนื่องจากว่าให้เราลอง ใช้รถดูก่อนว่าระหว่างการสลับเชื้อเพลิงนั้นมีการสะดุดเกิดขึ้นหรือไม่นะครับถ้าสะดุดเราค่อยมาปรับแก้ตรงนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะฮะอุณหภูมิหม้อต้มที่จะเริ่มเข้าระบบแก๊สนะครับก็แนะนำที่ 45 องศา C นะครับ นะฮะการหน่วงเวลาก่อนเข้าระบบแก๊สนะครับก็มินิมัมหรือน้อยที่สุดนะฮะ15 วินาทีนะครับหลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับตรงนี้เหมาะสมอยู่แล้วนะครับ นะฮะ หลังจากนั้นนะครับเราไปที่หน้า Oxygen Sensor นะครับรถยนต์คันนี้นะครับได้ต่อ Oxygen Sensor จำนวน1ตัวแบบหลัง catalytic นะครับ เมื่อเราเลือกหลัง catalytic แล้วนะครับสัญญาณ Oxygen Sensor ขึ้นมาแล้วนะฮะ Lambda นะครับ นะฮะต่อมาเซ็นเซอร์วัดระดับนะครับก็ให้เลือกชนิดของวัดแรงดันนะครับแบบเซ็นเซอร์นะครับเป็น AEB 025นะครับของ Energy Reform นะครับ ชนิดเซ็นเซอร์วัดระดับก๊าซตรงนี้เราไม่ต้องปรับตั้งครับเป็นอัตโนมัติมาจากโปรแกรม เลยนะครับ รถยนต์คันนี้นะครับไม่ได้ตัดปั๊มติ๊กนะฮะเราสามารถใช้ฟังก์ชันวาล์วไฟฟ้าเปิดรอล่วงหน้าได้นะครับ นะฮะ วาล์วไฟฟ้าเปิดรอล่วงหน้าคือให้วาล์วที่หม้อต้มนะฮะเปิดรอการจ่ายแก๊สได้เลยเมื่อเครื่องยนต์หรือระบบพร้อมทำงานนะครับ ต่อมานะครับในหน้าของตารางจูนนะครับ หน้าของตารางจูนนั้นเป็นหน้าที่ได้มาจากค่า default ของโปรแกรม 6.0.9 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการ auto tune รถคันนี้กันนะครับ การไป auto tune นะครับเราจะไปที่หน้า Energy Reform Auto Tune ในหน้าหลัก ของโปรแกรมจูนนะครับกดเข้าไปนะครับ Energy Reform Auto Tune นะครับ เมื่อเราพร้อมแล้วให้เราทำการ ปิดโหลดทั้งหมดของรถยนต์นะครับก็คือปิดแอร์นะครับ นะฮะแล้วก็ เริ่มทำการจูนโดยกดปุ่มเริ่มทำการจูนได้เลยนะครับ นะฮะระบบบอกว่าให้เหยียบคันเร่งที่ 2,200 รอบถึง 2,800 รอบให้นิ่งที่สุดนะครับ เราก็เหยียบคันเร่งค้างไว้ที่รอบ ที่โปรแกรมกำหนดมานะครับ ค้างไว้นิ่งที่สุดนะครับ รอบเครื่องจะขึ้นจะลงอย่างไรไม่ต้องสนใจนะครับให้ขาคันเร่งนิ่งไว้นะครับ หลังจากนั้นโปรแกรมแจ้งว่าให้ถอนคันเร่งครับระบบกำลังบันทึกข้อมูลนี่คือขั้นตอนที่เสร็จแล้ว การ auto tune นะครับการจูนเสร็จสมบูรณ์นะครับ นะฮะหลังจากการจูนเสร็จสมบูรณ์นะครับระบบจะแจ้งว่าเราเจาะรู ขนาดของ nozzle หรือรูของหัวฉีดเนี่ยเหมาะสมหรือเปล่านะครับโดยดูได้จากขีดตรงนี้นะครับ ถ้า การจ่ายรูที่เหมาะสมนะครับ รูจะต้องอยู่ในด้านที่เยื้องไปทางใหญ่เล็กน้อยนะครับ นะฮะ หลังจากนั้นเราออกจากหน้า auto tune นะครับ นะฮะ แล้วเราก็มาที่หน้าตารางจูนนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราได้ทำการ auto tune เสร็จสิ้นนะครับเราจะมาทำการตรวจเช็คค่าในโปรแกรมจูนอีกครั้งหนึ่งเบื้องต้นนะครับ ก็คือเราดูที่ รอบเดินเบา โดยไม่มีโหลดก็คือปิดแอร์นะครับ ค่า time inject petro นะครับที่เราจะใช้เป็นหลักนะครับ ตอนนี้เป็นเชื้อเพลิงน้ำมันนะครับ time inject petro เดินอยู่ที่ประมาณ 2.5 ปลายๆหรือ 2.6 นะครับเราลองสลับเข้าเชื้อเพลิงแก๊สนะครับ ค่าที่ได้จะต้องใกล้เคียงกันนะครับกับตอนที่ใช้น้ำมัน นะครับ ตอนนี้เป็นเชื้อเพลิงแก๊สแล้วนะฮะ จะสังเกตได้ว่าค่าที่ได้นั้นอยู่ใกล้เคียงกันเลยฮะ 2.5 กลางๆนะครับ นะฮะถือว่ายอมรับได้นะครับเป็นค่าที่ค่อนข้างใกล้เคียงมากนะครับ นะฮะต่อมาเราลองเช็คในด้านของการเปิดแอร์นะครับ ให้เปิดแอร์แรงที่สุดนะครับแล้วก็เย็นที่สุดนะครับ หลังจากนั้นเราสลับไปดูเชื้อเพลิงน้ำมันเพื่อดูค่า time inject petro นะครับของระบบน้ำมันนะครับว่าเท่าไหร่นะครับตอนนี้ time inject petro ของระบบน้ำมันนะฮะอยู่ที่ประมาณ 3.7 ถึง 3.8 millisec นะครับ เราสลับกลับไปดูที่ระบบแก๊สนะครับ ตอนนี้ที่ระบบแก๊สนะฮะก็ประมาณ 3.7 กว่าๆเดินถึง 3.8 กว่าๆเช่นเดียวกันถือว่าใกล้เคียงนะครับ นะฮะถือว่าใกล้เคียงถ้าเราจะปรับแก้โดยการ เพิ่มการจ่ายเชื้อเพลิงให้ ระบบแก๊สก็ได้นะครับ นะฮะ แต่ค่าตรงนี้ถือว่าใกล้เคียงแล้วนะฮะ หลังจากนั้นนะฮะเราลองเพิ่มภาระโหลด ให้รถยนต์ดูนะครับโดยการเข้าเกียร์และเหยียบเบรกเอาไว้นะครับ ขณะนี้เรายังเปิดแอร์อยู่นะครับ เราสลับกลับไปดูที่เชื้อเพลิงน้ำมันนะครับ ในเชื้อเพลิงน้ำมันค่า time inject petro นะครับขณะเครื่องยนต์มีโหลดในการเข้าเกียร์นะครับอยู่ที่ประมาณ 4.36 ถึง 4.4 นะครับ millisec เรากลับไปดูที่ระบบแก๊สนะครับ ตอนนี้ค่า time เจปิโตของในระบบแก๊สอยู่ประมาณ 4.36 นะครับ ถึง 4.4 ก็ถือว่าใกล้เคียงมากนะครับ นะฮะ หลังจากนั้นเมื่อเราเช็คเสร็จแล้วนะฮะ ก็ แนะนำว่าควรจะนำรถออกไปวิ่งทดสอบนะฮะดูว่าอาการต่างๆเป็นอย่างไรนะครับ ครับหลังจากที่เรา ได้ทำการ auto tune เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาเปิดใช้งานฟังก์ชัน OBD กันนะครับโดยเข้าไปที่การปรับแต่งการจ่ายก๊าซนะครับ พอเราคลิกเข้ามานะครับชนิดของสัญญาณ OBD นะครับให้เราเลือกไปที่แบบออโต้นะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราติ๊กไปที่เปิดใช้งานระบบ OBD นะครับ ครับเพียงเท่านี้นะครับระบบ OBD ก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับให้เราลองเข้าก๊าซดูนะครับ ครับจะสังเกตได้ว่านะครับเมื่อเราเข้าก๊าซนะครับจะมีค่าความต่างของก๊าซขึ้นมานะครับนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเรารอไฟสถานะ OBD ติดให้เป็นสีเขียวก่อนนะครับ ตอนนี้ไฟสถานะ OBD ติดเป็นสีเขียวแล้วนะครับค่าความต่างก๊าซมีการปรับแก้แล้วนะครับแสดงให้เห็นว่าตอนนี้ระบบ OBD ทำงานอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองวิ่งทดสอบกันดูนะครับ โอเคไปกันเลยครับ ครับจากการที่เราวิ่งทดสอบนะครับจะเห็นได้ว่านะครับอัตราเร่งของรถยนต์นะครับการเปลี่ยนเกียร์นะครับนะฮะ ไม่มีการสะดุดนะครับ นะฮะ เปลี่ยนเกียร์ได้ นุ่มนวลนะครับอัตราเร่ง เหมือนน้ำมันนะครับ นะ อันนี้ก็เป็นการเสร็จ การจูนแบบง่ายๆในระบบ Advanced OBD ครับ